สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ พี่น้องที่ติดตามเขมรอีสานใต้นะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นานเลยเนาะที่ไม่ได้มาคุยกัน วันนี้ก็มาคุยในเรื่องของการทำงานนะคะ ทำงานในภาษาเขมรถิ่นไทยอีสานใต้พูดว่าเธอการ เธอการแปลว่าทำงาน เธอการชงายปะเตียทำงานไกลบ้าน ชงายแปลว่าไกลปะเตีย แปลว่าบ้านนะคะ เธอการชงายปะเตียทำงานไกลบ้าน มันบานลอปะเตียมยูรเฮยนะคะ ก็คือไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว มันบานแปลว่าไม่ได้ลอปะเตียแปลว่ากลับบ้าน มันบานลอปะเตียไม่ได้กลับบ้าน โมยูรเฮย โมยูรเฮยแปลว่า มานานแล้ว มันบานลอปะเตียมยูรเฮยไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว กึดดอลปะเตีย แปลว่าคิดถึงบ้าน กึดดอลแปลว่าคิดถึงปะเตีย แปลว่าบ้าน กึดดอลแม่ คิดถึงแม่ กึดดอลเอา คิดถึงพ่อ แม่ก็คือแม่เอา แปลว่าพ่อนะคะ จองลอปะเตีย จองลอปะเตีย แปลว่าอยากกลับบ้าน จองแปลว่าอยากหรือต้องการนะคะ ลอปะเตียก็คือกลับบ้าน จองลอปะเตีย แปลว่าอยากกลับบ้าน เมื่อครั้งยังเป็นเด็กนะคะ ก็มีความฝันว่าอยากไปทำงานไกลๆนะคะ จองโตเทอการชงายชงาย จองโตเทอการชงายชงาย อยากไปทำงานไกลๆชงาย แปลว่าไกลนะคะ แต่ว่าพอแก่ขึ้นมา อุ๊ย คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บเนาะ พอเรามีอายุขึ้นมานะคะ เรากลับโหยหาที่อยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่บ้าน จองลอบตโนปเตีย จองลอบตโนปเตีย อยากกลับไปอยู่บ้าน จองแปลว่าอยาก กลับก็จะใช้คำว่าเฮาะ เฮาะหรือลอบก็ได้นะคะ เตโนปเตีย เตโนปเตีย แปลว่าไปอยู่บ้าน จองลอบตโนปเตีย อยากกลับไปอยู่บ้าน นอกจากความคิดถึงบ้านนะคะ จริงๆแล้วเหตุผลหลักๆที่อยากกลับบ้านเพราะว่ามีพ่อและแม่ที่แก่ชรารออยู่นะคะ แม่นางเอ๋าก็จะเตาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะมันเมียนระนามือระนาดูแลก็จองลอบตโนปเตีย พ่อแม่ก็แก่ชราไปเรื่อยๆ ไม่มีใครดูแลเราก็อยากกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่นะคะอืมโอ้ยิ่งคุยยิ่งคิดถึงบ้านนะคะ ขออนุญาตขอตัวไปโทรหาพ่อกับแม่ที่บ้านนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ